คิดว่าสิได้แบบนี้อยู่บ่
บ่
อันนี้อันน่าสิเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็แม่นแม่นบ่นี่
แม่น
แปลว่าน้องได้อ่าของสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube อ่าบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่พี่แหละทางบ้านน้องหงพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านน้องหงนี่เมืองจำพรเนาะแขวงสะหวันนะเขตอันนี้ก็ดีเออเฮาก็เคยเข้ามาหั่นแหละเนาะแต่ว่าเฮาบ่เคยเว้าเฮาบ่เคยเว้าว่าชื่อบ้านเขาเจ้าหั้นนะว่าบ้านนั้นบ้านนี้เฮาบ่เคยเว้าดอกเนาะแล้วเข้ามาหลายเทื่อแล้วก็สิเว้าบ้านนี้เพราะว่ามันก็สิมีคำถามถามมาคือกันว่าอยู่บ้านใดเมืองใดหั้นนะเขาก็อยากรู้มื้อนี้ก็สิเข้ามาอ่าทำหน้าที่เป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานรักก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สิว่าสะพานบุญหรือสะพานรักก็แม่นเนาะ เอาเพราะกรณีแบบผู้สาวเปิดใจหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเข้ามาอัปเดตสถานะหัวใจของน้องอีกเนาะหลังจากที่ว่ามีทั้งช่อง YouTube มาแหละหลายช่องอยู่เข้ามาแบบสัมภาษณ์น้องหั้นนะเนาะบ่ได้มีแต่เราผู้เดียวเนาะแล้วว่าตอนนี้นะน้องมีคนเว้าคนคุยแล้วบ่หรือว่าแนวใดเนาะแล้วมีคนแบบว่าพอสิมีคนอยู่ในใจบ่หั้นนะเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นนะแบบว่าพอสิมีแบบเพิ่นสิเข้ามาอยู่ในใจบ่หั้นนะคล้ายๆแบบว่าเออเกิดเกิดมีความรู้สึกดีๆหั้นนะพี่น้องเอ้ยประมาณนั้นแหละเนาะว่าน้องสิมีอยู่บ่ตูบนี่ก็ปวกขึ้นแล้วได้นี่ปวกสิกินตูบเพิ่นเลยตูบนี่ก็สิเป็นตูบอยู่ในเฮือนนั่นของสาวส้มพี่น้องเอ้ยเนาะสาวส้มส้มหวานเพิ่นนั่นแหละอ่าที่ว่าเพิ่นกำลังสิสละโสดนั่นน่ะก็จักจังใดก็ถ้าเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยสำหรับสาวส้มเพิ่นก็ดีเนาะแต่มื้อนี้ก็คือสิมาโฟกัสทั้งเรื่องอ่าน้องน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เฮาก็ได้ทำหน้าที่เนาะอ่าเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานรักนั่นแหละอ่าสิเอาโทรศัพท์มามอบให้น้องมื้อนี้เนาะพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละเพิ่นอ่าสงสารแล้วก็เมตตาสงสารแล้วก็เมตตาก็เลยให้เฮานี่อ่าเป็นธุระให้ก็แม่นเป็นเป็นสื่อให้ก็แม่นเนาะเป็นสื่อให้นั่นแหละแต่บ่ฮู้ว่าจุดประสงค์หลักๆของเพิ่นนี่ อ่าเพิ่นสิคิดจั่งใดกับน้องหั้นนะก็บ่ฮู้คือกันเนาะและอ่าทางน้องก็อาจจะได้คุยกับเพิ่นหั้นนะประมาณนี้อาจจะได้ถามเพิ่นก็ก็มีคือกันเนาะน้องอาจจะได้ถามเพิ่นนั่นแหละอืมว่าเพิ่นให้มาแบบใดให้ให้มาด้วยความอืมแนวใดสงสารน้องบ่อิหยังประมาณนี้หั้นนะเนาะหรือว่าให้ด้วยความอืมจริงใจเนาะให้ด้วยใจบ่ถ้าให้ด้วยใจนี่มันก็อยากใจแลกใจได้พี่น้องเอ้ยของมื้อนี้เนาะตามหลักมันแนวนั้นเด้อืมโอเคเดี๋ยวจังไปว่าไปคุยกับน้องเนาะว่าอ่าตอนนี้น่ะเพิ่นมีอ่าภายในใจแล้วบ่เนาะหรือว่ายังหรือว่ากำลังสิมีอ่าสบายดีเนาะ
สบายดี
อืมกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังบ่ทันได้กินอยู่
แม่น
อ๋อเป็นใดคือว่าบ่อยากข้าวอยากน้ำหรือว่า
บ่ไปเวียกหมู่หากะมา
อืมนึกว่าอิ่มอกอิ่มใจ <laughs> นึกว่าบ่อยากข้าวอยากน้ำแต่คุยกับแบบอ่าผู้บ่าวผู้แพ้วนั่นนี่นะก็เลยอิ่มอกอิ่มใจแนวนี้บ่แม่นเนาะอืม
ก็อิ่มอยู่
อิ่มอยู่อืมแต่ว่าน้องเพิ่นนี่แบบอ่าหุ่นดีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนหุ่นดีก็แม่นกินข้าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บ กินหลายแต่บ่อ้วนจักเทื่อ
อ๋อกินหลายแต่บ่อ้วนกรณีน้องน้อยนี่น้องเป็นลูกสาวหล้าเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวหล้าเนาะอ่าแม่นบ่
แม่น
น้องนั้นมีพี่น้องจักคนนะ
สี่
สี่คนเนาะผู้หญิงเบิดเลยบ่
หญิงสองชายสอง
อ๋อหญิงสองชายสองแต่ว่ามีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เหลือแต่น้องผู้เดียวอืมก็บ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือสิเอาโทรศัพท์ให้น้องเลยเนาะน้องก็ฮู้แล้วล่ะฮู้แล้วแหละว่าไผซื้อมาให้นะทีแรกว่าสิมาเซอร์ไพรส์น้องเลยเซอร์ไพรส์บ่ได้ซ้ำโทรศัพท์เครื่องนั้นมันเป็นหยัง
มันตกแตก
ตกแตก
แม่น
อืมไปเฮ็ดแนวใดจึงให้ตกแตก
ไปตึกแห
ตึงแฮ
แม่น
ได้อยู่บ่ตึงแฮได้ปะ
เหน็บใส่ถุงแหละ แหมันคล้องตกแตกตีนก็เลยคุบไว้แฮ่งแตกตื่มอีก
อ๋อเอาออกมาเบิ่งดูว่าสิถูกใจบ่สีน่ะอ้ายเลือกมาให้เดะเพราะว่าสีผู้หญิงหั้นนะเนาะก็เลยเอาสีนี้มาให้
อืม
สีหยังอันนี้เขาเอิ้น
สีหยังก็สีขี้เถ้าบ่หรือสีฟ้าวะ
สีขี้เถ้า
สีขาวบ่
ขาวก็บ่ขาว
แม่น
มีแต่แบบ <coughs> อันนี้นะแบบเขาโหลดแอปมาไว้ให้แล้ว มีแต่ว่าน้องก็เข้าแบบอ่าเฟซเข้า ไลน์ ก็เอานั่นแหละข้อมูลตัวนั้นแหละมากดเข้าได้เลยแล้วก็เบอร์ก็เอามาใส่เครื่องนี้เพราะว่ามันบ่มีเบอร์เด้บ่ได้ซื้อเบอร์มานำ
โดย
มีแต่เอาแต่เครื่องแล้วก็ให้เขาโหลดแอปมาไว้ให้น้องก็สิได้อ่าโทรคุยกับเพิ่นได้สะดวกสบายบัดนี้ไผโทรมาก็สิได้เห็นหน้าเห็นตาอันนั้นมันเปิดวิดีโอคอลบ่ได้เลยบ่
บ่ บ่ได้เลยเล่นรูดมันก็บ่ไป
อืม
มันตกใส่พลานหินนะ
อืมไปตึงแหอยู่ไสอะน่ะ
พู้นอยู่บ้านหมู่อยู่ บ้านไหนวะ บ้านแก่งกระเบา
แก่งกระเบา
แม่น
แก่งกระเบาไปทางนี้บ่
มันมีหลายกระเบานะผู้ทางผู้ทางเมืองชลพู้
อ๋อบ้านแก่งกระเบาทางเมืองชลไปทางผาแก่งกอกพู้นเนาะ
แม่นขึ้นทางพู้
อ๋ออันนึกอันก็นึกนึกว่าบ้านแก่งกระเบาทางนั้นแก่งกระเบาทางคลองพู้นซั่นดอกบ่แม่นเนาะ
บ่
อืมเพิ่งรู้ได้ว่ามีหลายแก่งกระเบา
มันก็หลายบ้าน
อืมอันนี้คุยกับเพิ่นมาโดนแล้วบ่นี่
<laughs> กะโดนก็บ่โดนปานใดสองสามทิ
คิดว่าสิได้อยู่บ่คิดว่าสิได้แบบนี้อยู่บ่
บ่
อันนี้อันน่าสิเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็แม่นแม่นบ่นี่
แม่น
แปลว่าน้องได้อ่าของจากอ่าสบายดีเนาะ
สบายดี
อืมกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังบ่ทันได้กินอยู่
แม่น
อ๋อเป็นใดคือว่าบ่อยากข้าวอยากน้ำหรือว่า
บ่ไปเวียกหมู่หากะมา
อืมนึกว่าอิ่มอกอิ่มใจ <laughs> นึกว่าบ่อยากข้าวอยากน้ำแต่คุยกับแบบอ่าผู้บ่าวผู้แพ้วนั่นนี่นะก็เลยอิ่มอกอิ่มใจแนวนี้บ่แม่นเนาะอืม
ก็อิ่มอยู่
อิ่มอยู่อืมแต่ว่าน้องเพิ่นนี่แบบอ่าหุ่นดีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนหุ่นดีก็แม่นกินข้าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บ กินหลายแต่บ่อ้วนจักเทื่อ
อ๋อกินหลายแต่บ่อ้วนกรณีน้องน้อยนี่น้องเป็นลูกสาวหล้าเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวหล้าเนาะอ่าแม่นบ่
แม่น
น้องนั้นมีพี่น้องจักคนนะ
สี่
สี่คนเนาะผู้หญิงเบิดเลยบ่
หญิงสองชายสอง
อ๋อหญิงสองชายสองแต่ว่ามีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เหลือแต่น้องผู้เดียวอืมก็บ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือสิเอาโทรศัพท์ให้น้องเลยเนาะน้องก็ฮู้แล้วล่ะ ฮู้แล้วแหละว่าไผซื้อมาให้นะ ที่แรกว่าสิมาเซอร์ไพรส์น้อง เลยเซอร์ไพรส์บ่ได้ซ้ำโทรศัพท์เครื่องนั้นมันเป็นหยัง
มันตกแตก
ตกแตก
แม่น
อืมไปเฮ็ดแนวใดจึงให้ตกแตก
ไปตึกแห
ตึงแฮ
แม่น
ได้อยู่บ่ตึงแฮได้ปะ
เหน็บใส่ถุงแหละแหมันคล้องตกแตกตีนก็เลยคุบไว้แฮ่งแตกเติมอีก
อ๋อเอาออกมาเบิ่งดู ว่าสิถูกใจบ่สีน่ะอ้ายเลือกมาให้เดะ เพราะว่าสีผู้หญิงหั้นนะเนาะก็เลยเอาสีนี้มาให้
อืม
สีหยังอันนี้เขาเอิ้น
สีหยังก็ สีขี้เถ้าบ่หรือสีฟ้าวะ
สีขี้เถ้า
สีขาวบ่
ขาวก็บ่ขาว
แม่น
มีแต่แบบ <coughs> อันนี้นะแบบเขาโหลดแอปมาไว้ให้แล้ว มีแต่ว่าน้องก็เข้าแบบ อ่าเฟซเข้า LINE ก็เอานั่นแหละ ข้อมูลตัวนั้นแหละมากดเข้าได้เลย แล้วก็เบอร์ก็เอามาใส่เครื่องนี้ เพราะว่ามันบ่มีเบอร์เด้บ่ได้ซื้อเบอร์มานำ
โดย
มีแต่เอาแต่เครื่องแล้วก็ให้เขาโหลดแอปมาไว้ให้ น้องก็สิได้ อ่าโทรคุยกับเพิ่นได้สะดวกสบายบัดนี้ไผโทรมาก็สิได้เห็นหน้าเห็นตาอันนั้นมันเปิดวิดีโอคอลบ่ได้เลยบ่
บ่ บ่ได้เลยเล่นรูดมันก็บ่ไป
อืม
มันตกใส่ พลานหินนะ
อืมไปตึงแหอยู่ไสอะน่ะ
พู้นอยู่บ้านหมู่อยู่ บ้านไหนวะบ้านแก่งกระเบา
แก่งกระเบา
แม่น
แก่งกระเบาไปทางนี้บ่
มันมีหลายกระเบานะผู้ทางผู้ ทางเมืองชลพู้
อ๋อบ้านแก่งกระเบาทางเมืองชล ไปทางอันผาแก่งกอกพู้นเนาะ
แม่นขึ้นทางพู้
อ๋ออันนึกอันก็นึกนึกว่าบ้านแก่งกระเบาทางนั้น แก่งกระเบาทางคลองพู้นซั้นดอกบ่แม่นเนาะ
บ่
อืมเพิ่งรู้เด้อว่ามีหลายแก่งกระเบา
มันก็หลายบ้าน
อืม อันนี้คุยกับเพิ่นมาโดนแล้วบ่นี่
<laughs> กะ โดนก็บ่โดนปานใดสองสามทิศ
คิดว่าสิได้อยู่บ่ คิดว่าสิได้แบบนี้อยู่บ่
บ่
อันนี้อันน่าสิเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็แม่นแม่นบ่นี่
แม่น
แปลว่าน้องได้อ่าของจากผู้ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้หั้นนะ
แม่น
เพราะว่า มันก็บ่แม่นว่ามันราคาด้ำอ่าพันสองพันพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็ดิ ของมันก็มีราคาแหละนะลำพังเราหาเงินซื้อก็ โดนเดะถ้าหาอยู่บ้านเรานี่กว่าสิได้ ถ้าว่าไปอ่ารับจ้างรายวันหั้นนะ ก็ใช้เวลาโดนคือกัน แต่ถ้าว่ามีสวนมันแน่นี่เออ ขายสวนมันห้วย หลายกระสอบเติบอยู่ดอกจังสิได้ เป็นตันผู้บ่จักจังสิได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง พันโลนี่นี่ ตันหนึ่งกับพันโล อืมถามเพิ่นอยู่บ่ว่าเพิ่นอยู่ไสน่ะ
ถามอยู่แต่ว่าน้องลืม <laughs>
เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังถามเพิ่นดู
เพิ่นเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับอิหยังโรงงานแบบเหล็กหั้นเด้แบบเพิ่นเป็นหัวหน้าหมู่เพิ่นบอก
อื ม โรงงานแบบเหล็ก โรงงานแบบเหล็กเนาะ เออก็เห็นหน้าเห็นตากันแหละเนาะ
เห็น
เห็นแล้วเนาะเพราะว่า อ่าก่อนหน้านี้ก็แบบ โทรคุยกันแล้วแม่นบ่
แม่
อืม เออเพิ่นถามอยู่บ่ว่าอ่าน้องได้ถามอยู่บ่ว่าเอาเอาเฟซน้องมาแต่ไส
ก็ถามเพิ่นบอกว่าบ่าวลาวเอาให้
อืมบ่าวลาวเสนอให้
แม่
บ่าวลาวเสนอให้ เอ่อบ่ได้ถามเพิ่นบ่ล่ะ ถามว่า อ่า เพิ่นมีครอบมีครัวแล้วบ่เพิ่นมีลูกมีเมียอยู่บ่นี่ถามเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นว่าบ่มี
อืมบ่มี
แม่
เราก็ตอบว่าบ่มีเนาะเพราะว่าเราก็เว้ากับเราอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเราบ่มีหั้นแหละ ก็เคยมีแต่ว่าเลิกไปแล้ว
แม่น
อืม เพิ่นก็ยังทำงานอยู่ เออแต่ว่า แบบว่ามี อาชีพการงานแหละเฮ็ดงานเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ว่าเราก็บ่ค่อยมีเวลาดอก
แม่น
สิไปสิมาก็บ่ค่อยมีเวลาต้องเป็นเทศกาลอย่างเดียวจั่งได้ไปแล้วว่ะ คันว่า สิไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี้ก็ต้อง แบบสงกรานต์ปีใหม่นั่นนี่จั่งได้ไปจั่งได้หยุด เพราะว่าถ้าหยุดไปมันก็บ่มีผู้ ผู้เบิ่งงาน
เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่นอกอีกแล้วว่ะ
ยังสิได้ไปนอกอยู่บ่
แม่
อืม ยังสิได้ไปนอกอยู่นอกประเทศอีกเนาะ
แม่น
ตอนนี้เราก็เฮ็ดงานอยู่ไทยแต่สิได้ไปเฮ็ดอยู่ อ่าเมืองนอกคือแนวนี้เนาะ บัดนี้ เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่บ่ว่า เอาน้องได้ถามเพิ่นอยู่บ่
ถามว่า
ว่าแบบเพิ่นคิดแนวใดกับน้อง
ก็ มักฮักนี่แหละแบบ อันนี้แหละ
อืมแล้วก็คิดมัก คิดมักแบบคิดมักฮักนี่แหละเนาะ
แม่น
อืม เพิ่นจั่งให้ของมาแบบนี้เนาะเราก็สิชัดเจนนั่นแหละ
แม่น แม่น บ่เฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังแล้วก็พอเพิ่นว่า
คัน คันว่ามักก็คือว่ามักแล้วเราก็สิว่าแหละเราก็แบบ อ่าเป็นคนที่ชัดเจนคือกัน
แม่น
อ่ะแต่เราบ่ได้มีข้อผูกมัดน้องบ่
ฮะ
บ่ได้มีข้อผูกมัดหยังบ่
บ่ บ่ได้เคยเว้าหยัง
อ๋อบ่ได้บอกว่า
ขอแต่แบบบ่ให้เฮ็ดคือวัยรุ่นพวกเขาเฮ็ดแบบสูบพอดบุหรี่ไฟฟ้าว่าเลิกได้บ่
ปิด
ก็เลยเลิกให้เพิ่น
อืมคือเห็นสูบตวดๆอยู่มื้อนั้นกันนี่
แม่น เพิ่นบอกว่าให้เลิกก็เลิก
สูบก็อันนี้สูบก็สูบธรรมดาใครบ่ไปสูบออกสื่ออีกก็เพิ่นก็เห็นแหละเนาะ <laughs> เลิกแล้วบ่บัดนี้
แม่น เพิ่นบอกให้เซาก็เลยเซา
เอ อก็แม่นนั่นแหละเนาะเราก็ต้องแบบมันมันบ่แม่นเรื่องใหญ่โตหั้นนะก็ต้องทำให้เพิ่นได้ส่ำนี้หั้นนะ
แม่น เพิ่นขอสิ่งเดียวนี่ก็ได้แหละ แค่ส่ำนี้ซื่อซื่อ
อืม <coughs> บุหรี่ไฟฟ้า
พอดบ่แม่นบุหรี่ไฟฟ้านะ
มันบ่แม่นอันเดียวกันบ่
บ่ บุหรี่ไฟฟ้ามันสิแพงกว่าหั้น ราคาเป็นพัน
อ๋อแล้วก็บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เคยบ่เคยบ่เคยสูบคือกันคิดว่ามันอันเดียวกันเดะคิดว่าอันเดียวกันบ่แม่นเนาะ
บ่คนละแบบ
อืมแต่ตัวบุหรี่น่ะสิแพงกว่าตัวนี้
แม่น อันนี้ราคาแค่แสนปลาย
ตัวพอด อ๋อบาดนี้สิถามทางใจน้องน้อยเนาะเออแต่ก็คือแบบลาวบ่ได้ให้แบบว่าปิดจงปิดใจเด้อจังซั้นจังซี้แล้วบ่ได้ว่าบ่
บ่ บ่ได้เคยว่าเดะ
อ๋อก็ได้ว่าแบบเพิ่นว่าว่าอ่าน้องปิดใจได้บ่เดี๋ยว ป๋าหรือว่าพี่สิซัปพอร์ตสิดูแลน้องเอยสิรับเลี้ยงน้องเองอิหยังประมาณนี้เพิ่นบ่ได้ว่าเนาะ
บ่เพิ่นยังบ่เคยเว้าจักเทื่อ
อืม <coughs> บ่เคยเว้าก็แสดงว่า
ไปลงไปเล่นเพิ่นก็บ่เคยเว้า ขอแต่มีเวลาคุยกับเพิ่นแหละพอ
โอ้ก็แสดงว่าเราก็แบบบ่ได้บังคับ
แม่น
เนาะบ่ได้มีข้อผูกมัดว่าซั่นซะ
แม่น
อืมก็น้องก็ยังแบบเอ่อคันว่าน้องอยากคุยอยากเว้าก็แบบว่ายังคุยได้หั้นนะ
แม่น
เออยังมีตัวเลือกอยู่ว่าซั่นซะเอาง่ายๆซะแบบเพิ่นยังให้โอกาสหั้นนะอืมเราก็แบบเราก็ยังเอาง่ายๆซะเราก็คือสิแบบว่าบ่ทันได้มั่นใจบ่จักเราก็เดะย้านแบบเอ่อก็คือแบบบ่มั่นใจนี่หมายถึงแบบว่าบ่อยากไปฝืนใจน้องหั้นนะบ่อยากไปบังคับน้องแนวนี้หั้นนะเอาตามที่น้องสบายใจแนวนี้หั้นนะเออเพื่อว่าเพิ่นก็อยากเอ่อพิสูจน์เบิ่งบ่จักแหละเพิ่นก็อยากพิสูจน์เบิ่งใจคือกันลองพิสูจน์เบิ่งใจแนวนี้นะเอาง่ายๆซะแบบอ่าเพิ่นกล้าได้กล้าเสียกล้าลองว่าซั่นซะแล้วก็กล้าเสี่ยง เป็นหยังจั่งว่าแนวนั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยเว้าให้ทางเรานี่ฟังอยู่ว่าอ่าชีวิตคู่ที่ผ่านมาเราก็เคยแบบผิดหวังหั้นแหละเราเคยผิดหวังแต่มันก็แบบว่าเราก็เสียหลายกว่านี้หั้นนะเสียหลายกว่านี้แล้วเราก็อันนี้น่าจะเป็นบทเรียนชีวิตบ่เราอยากลองเบิ่งหั้นนะและก่อนหน้านี้ก็มีคือกันมีคือกันไดอันนี้อ้ายก็เว้าเลยมีคือกันเราเจอมาแล้วแต่แต่บ่ฮู้ว่าอ่าทางน้องน้อยนี่สิสิเฮ็ดอีกบ่สิเป็นคือคนที่ผ่านมาบ่หั้นนะ
อ๋อ
อ่าอันนี้เราสิบ่เว้าออกคลิปบ่เว้าออกสื่อดอกอ่าคนคนนี้น่ะมีคือกันแบบคุยกับเพิ่นนั่นล่ะแต่เพิ่นเพิ่นจับได้เพิ่นว่าเพิ่นจับได้แบบคือคล้ายๆว่าอันนี้นะแบบแผนซ้อนแผนได้น้องคือน้องเป็นหมู่กับไผแน่นี่อ่าเพิ่นก็สิแอดไปหาอ่าแอดไปหาไปคุยแบบคล้ายๆว่าสิไปเอาข้อมูลหั้นนะประมาณนี้ทำทำท่าตีสนิทกับหมู่ในเฟซคนนั้นก็สิถามอันนี้หลายคนคือกันแบบเคยเว้าให้เราฟังพี่น้องก็สิถามว่ารู้จักคนนี้บ่จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะอืมคล้ายๆแบบว่าเขาอยากได้ความจริงอิหยังประมาณนี้หั้นแหละหั้นแหละน้องก็ระวังเด้อ
โดย
คันว่าคันว่าเรามีความผิดหรือว่าเรามีหยังปิดบังเขาน่ะอันนี้คือมันบ่ดีเดะแล้วก็ต้องระวังถ้าเราบ่มีหยังน่ะก็บ่ต้องระวังบ่ต้องย้านพิสังคันบ่มีหยังแบบว่าแอบแฝงไว้แล้วก็ปิดบังเขาหั้นนะ
โดย
บ่ต้องย้านหยังทำตัวแบบสบายๆเพราะว่าเราบ่มีหยังอันที่จะปิดบังเด้แบบมีหยังก็แบบเว้ากันตรงๆเปิดเผยเลยหั้นนะบัดนี้สิถามใจน้องน้อยเด้อ <laughs> เออยิ้มอยู่แล้วก็สิคือเราเบิ่งอยู่ตอนนี้แล้วสิท่าฟังอยู่อ้ายสิกำลังสิถามใจน้องน้อยก็เคยแบบอ่ามีแบบความคิดเนี่ยหรือว่าความรู้สึกดีๆอยู่บ่
กับเพิ่นหั้นบ่
กับเพิ่นน่ะ
แม่น เวลาบ่สบายเพิ่นก็บอกให้ฟ้าวไปหาหมอ
อ๋อ
ซื้อยามากิน
อืมๆๆ
เป็นห่วงแนวนั้นแนวนี้
อ๋อ
เวลามีเรื่องบ่สบายใจก็เว้าสู่เพิ่นฟัง
อ๋อน้องก็ระบายให้เพิ่นฟังแนวนี้เนาะ
แม่น
อืมก็เอาง่ายๆซะแบบให้เพิ่นรับรู้นำเนาะ
แม่น
ว่ามีหยังก็บางทีถ้าเพิ่นอยากเอ่อช่วยเหลือเราหรือว่าให้กำลังใจเราแนวนี้นะอ่า
แม่น
มีทางออกให้แนวนี้นะมีคำแนะนำคำคิดเห็นให้แนวนี้เออว่าให้แนวนั้นแนวนั้นแนวนี้แนวนี้เด้ออิหยังประมาณนี้หั้นนะเนาะเออในคู่นะ ก็ชัดเจนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องน้อยก็อาจจะแบบหนึ่งมานี่อาจจะอันนี้นะความคิดของอ้ายเนาะน้องอาจจะคิดว่าเออเพิ่นดีกับเฮาหั้นนะเนาะ
แม่น
เพิ่นดีกับเฮาแล้วเฮาก็ต้องแบบว่าอ่าก็ต้องดีกับเพิ่นกลับไปหั้นนะว่าซั่นซะอ่าแล้วก็ซื่อสัตย์หั้นนะประมาณนี้ก็บ่เฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าเอ่อเสียใจเนาะหรือว่าผิดหวังหั้นแหละในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นนี่ก็ดีสิ่งที่เพิ่นขอมาหั้นนะตัวใดเราทำให้ได้เราก็ทำตัวใดที่พอปรับเปลี่ยนให้เพิ่นได้เราก็เปลี่ยนแม่นบ่ล่ะ
โดย
สิ่งที่เพิ่นขอมาหั้นแหละถ้าว่ามันมันบ่เกินกว่ากว่าบ่าเราหั้นนะแต่คือสิบ่มีหยังเกินดอกเนาะ
โดย
บ่มีหยังเกินดอกคันเพิ่นบอกว่าให้น้องปิดใจนี่น้องสิปิดอยู่บ่
ก็คันเพิ่นบอกก็ปิดอยู่
ปิดบ่
แม่น
คันว่าปิดใจปุ๊บแหละสิบ่ได้สัมภาษณ์อีก
โดย
ก็คือช่องอื่นมาก็สิบ่ได้สัมภาษณ์แบบเปิดใจถ้าสัมภาษณ์ก็มีแต่สัมภาษณ์แบบว่าความทุกข์ความยากไปจั่งซั้นหั้นนะ
แม่น
ช่วยเหลือไปจั่งซั้นมันเป็นแนวนั้นกรณีที่ว่าอ่าสาวลาวเปิดใจหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะคันว่าปิดมาไสแม่เออเจ้าก็มักเลาะคือกันอีกเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยก็บ่ว่าหลายอย่าห่างเนาะหลายคู่หลายคนก็น่าสิเข้าใจแล้วแหละสำหรับเอ่อเคสนี้เนาะแล้วก็กรณีของน้องน้อยนี่เนาะเฮาก็ดีใจนำเพิ่นแหละที่ว่าได้โทรศัพท์ใหม่เนาะก็ดีใจนำเพิ่นสิได้โทรศัพท์ใหม่ก็สิได้เว้าได้คุยกันสะดวกสบายบาดนี้ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีหยังแหละเฮาก็สิได้จบคลิปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็สิเว้าหยังไปต่อมันก็บ่มีคำเว้าบ่มีคำถามเลยเนาะก็มีแต่อ่าถ้าลุ้นแล้วก็ถ้าเบิ่งไปนำกันต่อไปหั้นแหละเนาะแล้วก็เฮาก็สิถามเพิ่นคือกันอันนี้ก็ว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดกับน้องสิให้น้องเพิ่นปิดใจบ่หรือว่าสิปล่อยให้น้องเป็นอิสระแบบนี้บ่แบบบ่ต้องไปบังคับน้องบ่หั้นนะปล่อยให้น้องแบบใช้ชีวิตของอ่าวัยรุ่นแต่น้องก็เคยเว้าอยู่ว่าน้องจำได้บ่ว่าน้องเคยเว้าหยังแหน่กับอ้ายออกไปในคลิป
เคย
อืมว่าน้องก็เล่นไปก็พอส่ำนั้นชีวิตวัยรุ่นก็เมื่อยแหละพอแหละหั้นนะประมาณนี้เอออยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวอ่าก็คืออยากให้แม่สบายว่าซั่นประมาณนี้นะในความในความเว้าของน้องความคิดของน้องนะอยากให้แม่สบายเพราะว่าอ่าแม่ก็ ก็คือสิอยู่กับน้องแหละเพราะว่าลูกสาวหล่าพี่น้องเอ้ยคนอื่นก็น่าสิออกครอบออกครัวแม่นบ่เนาะ
แม่น
ก็คือน้องน่ะบางทีก็ลูกสาวหล่านั่นนี่ก็ต้องได้อยู่นำแม่แต่มันก็บ่แน่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นเรื่องของอนาคตคือกันถ้าเกิดว่าแบบว่าน่าสิเป็นหน่อเป็นแน่นนั่นแหละบางทีมันก็ก็ว่าอยากอยู่มันหักอันนี้ให้คิดซะว่าเป็นเรื่องของอนาคตซะมันบ่แน่บ่นอนดอกเนาะ
โดย
ไอ้ว่าเพราะว่าบางทีแม่เพิ่นก็อ่าลูกก็หลายคนแนวนี่นะอันนี้ก็เฮาแบบบ่ขอเว้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะคิดไปว่าเป็นเรื่องของอนาคตจังไดก็เป็นกำลังใจให้น้องน้อยเนาะสู้ๆเด้อ
โดย
ขอให้ได้เจอคนที่อ่าจริงจังและก็จริงใจสมหักสมปรารถนาให้คนที่ว่าเพิ่นดีๆนะพร้อมที่จะอ่าอ่าดูแลและก็ support เราไปเพิ่นก็เคยเว้าอ่ากับอ้ายอยู่ถ้าว่าน้องเลือกคนนี้นะอาจจะชีวิตอาจจะสบายหั้นนะอาจจะสบายกว่านี้ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อันนี้ความเว้าของเพิ่นแต่เพิ่นสิทำได้หรือบ่ได้เราก็บ่ฮู้คือกันดอกเราก็เว้าตามเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเออบ่ไอ้นะก็เดี๋ยวสิให้เพิ่นโชว์โทรโชว์โทรศัพท์เนาะหลังจากจบคลิปพู้นแหละจังจะโชว์โทรศัพท์ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะสำหรับเคสเอ่อสาวลาวบ่าวไทยก็คือสาวลาวเปิดใจเนาะว่าเอ่อน้องน้อยเพิ่นสิเป็นจังใดเนาะตอนต่อไปก็ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันนั่นแหละพี่น้องอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันเนาะบ่อะไรใจห่างไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาสำบายดีเนาะสำบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย